แค่ออกเสียงก็สั่งให้ tiktok เลื่อนคลิปให้เราได้แล้วนะคะ แบบในคลิปนี้นะคะ แค่พูดนะคะ tiktok ก็เลื่อนคลิปให้เราได้เลย ซึ่งวิธีการนี้จะต่างจากการเลื่อนอัตโนมัติใน tiktok การเลื่อนอัตโนมัติใน tiktok เราจะต้องดูคลิปจนจบก่อนนะคะ คลิปถึงจะเลื่อนให้เราอัตโนมัติ แต่วิธีการนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการเลื่อนนะคะ แค่เราพูด tiktok ก็จะเลื่อนคลิปให้เราเลยนะคะ ไปดูวิธีการตั้งค่าค่ะ วิธีการให้กดไปที่รูปฟันเฟืองที่เขียนว่าการตั้งค่า พอเข้ามาแล้วให้เลื่อนลงไปข้างล่าง เลื่อนลงไปเรื่อยๆ จะมีคำว่าการช่วยการเข้าถึง กดตรงนั้นเลยค่ะ จากนั้นให้กดเลือกตรงคำว่าการสั่งการด้วยเสียง พอเข้ามาแล้วให้เลื่อนเปิดปุ่มการสั่งการด้วยเสียง จะเห็นว่าสวิตช์ปิดอยู่นะคะ ใครที่ปุ่มการสั่งการด้วยเสียงปิดอยู่นะคะ ให้เลื่อนเปิดปุ่มให้เป็นสีเขียวแบบในคลิปค่ะ เสร็จแล้วให้กดเข้าไปตรงหัวข้อภาษานะคะ จากนั้นเลื่อนเลือกภาษาที่เราจะพูดได้เลย ว่าเราจะใช้การสั่งการด้วยเสียงพูดเป็นภาษาอะไร จิ้มเลือกได้เลยนะคะ ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอะไรก็เลือกได้เลย ในคลิปจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ติ๊กถูกตรงนี้ เสร็จแล้วกดย้อนออกไปหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วให้กดตรงหัวข้อด้านล่างตรงคำว่าคำสั่ง พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้ไปกดตรงคำว่าสร้างคำสั่งใหม่ค่ะ พอเข้ามาแล้วให้เราไปตรงหัวข้อวลีตรงนี้นะคะ ที่ตรงช่องนี้ให้เราพิมพ์คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษลงไปได้เลย เราจะสั่งด้วยคำพูดไหนเพื่อให้ tiktok เลื่อนหน้านะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งคำสั่งเองได้เลย จะพิมพ์เป็นคำว่า go นะคะ go หรือจะพิมพ์เป็น next next จะพิมพ์เป็นคำไหนเราสามารถตั้งลงไปตรงนี้นะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วให้มากดตรงหัวข้อการทำงานด้านล่างตรงนี้นะคะ กดตรงการทำงานเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วให้กดตรงคำว่าดำเนินการคำสั่งนิ้วที่กำหนดเองอันนี้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ ที่ตรงหน้านี้ให้เราทำการวาดรูปนะคะ เป็นการปัดนิ้วขึ้น เมื่อปัดนิ้วขึ้นจะเท่ากับให้ tiktok เปลี่ยนหน้าแบบนี้นะคะ ปัดขึ้น1ครั้งแบบนี้ เมื่อกี้นี้ในคลิปพูดคำว่า next นะคะ แล้วแทนสัญลักษณ์การปัดนิ้วขึ้นอันนี้นะคะ ให้ tiktok เปลี่ยนหน้า เมื่อเราวาดรูปเสร็จแล้วตรงนี้จะมีคำว่าบันทึกนะคะ กดบันทึกเลยค่ะ เสร็จแล้วให้มาที่หัวข้อด้านล่างนะคะ กดตรงคำว่าแอปพลิเคชัน แล้วเลื่อนเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะให้คำสั่งที่เราตั้งค่าแบบกำหนดเองเมื่อกี้นี้ใช้งานกับคำสั่งไหน ในคลิปจะใช้งานกับแอป tiktok นะคะ กดตรง tiktok เสร็จแล้วกดย้อนออกไปจากหน้านี้ครั้งหนึ่งค่ะ พอเลือกเสร็จ tiktok แสดงตรงนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วไปที่มุมขวามือด้านบน กดบันทึกเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งค่าให้เราสั่งด้วยคำว่า next นะคะ แล้ว tiktok จะเลื่อนหน้าให้เราเองอัตโนมัติ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันค่ะ กดเปิดเข้าไปในแอป tiktok เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วจะเห็นว่าทุกครั้งเวลาเราดูคลิปแล้วเราต้องการให้คลิปเปลี่ยนโดยให้เลื่อนไปหน้าถัดไปนะคะ แค่เราพูดคำว่า next คลิปก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ต้องการดูแล้วแม้ว่าเราจะดูไม่จบคลิปนะคะ ดูไปนิดนึงแล้วเราก็สามารถพูดได้เลยว่า next next
Next.
next แบบนี้นะคะ คลิปก็จะเลื่อนเปลี่ยนเอง จะเห็นว่าการตั้งค่าแบบนี้ต่างกับเลื่อนอัตโนมัติใน tiktok การดูคลิปเลื่อนอัตโนมัติใน tiktok เราจะต้องดูจนจบคลิปก่อนนะคะ คลิปถึงจะเลื่อนเปลี่ยนคลิปให้เราได้ แต่การตั้งค่าแบบนี้ทุกครั้งที่เราดูคลิปนะคะ แม้ว่าเราจะเพิ่งดูคลิปไปแค่ต้นคลิป หรือดูไปแค่นิดเดียว แค่เราพูดว่า next นะคะ หรือพูดด้วยคำสั่งที่เราได้บันทึกเข้าไป เราอาจจะบันทึกเป็นคำว่า go หรืออะไรก็ได้นะคะ เราพูดคำสั่งที่เราบันทึกแค่นี้นะคะ คลิปก็จะเลื่อนเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติแบบนี้แล้วค่ะ อย่างนี้นะคะ next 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 แค่นี้คลิปก็เปลี่ยนให้เราแล้วค่ะ